สวัสดีครับ เอฟ ซี ของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าทุกทุกท่านครับ เมื่อนี้ ทั้งช่องในพระมาขอโชคขอลาภครับ ปูนิลการ อัญญวดีเทวีเนาะ กัญญาวดีนาคีเทวีครับ อยู่วัดธรรมคีรีธรรมครับ อยู่กาญจนบุรีครับ เมื่อนี้พามาขอโชคขอลาภ ทั้งคุณก็เป็นปู่เวสสุวรรณครับ เดี๋ยวสิไปถวายประทัดปู่เวสสุวรรณ อันนี้ ลอง ครับ เสี่ยงโชคตัวเลขให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับ เดี๋ยว ครับลอง อธิษฐานเสี่ยงโชคเบิ่งครับ ว่าสิได้ เป็นศูนย์ครับ เป็นหกครับ อันนี้เป็นเก้าครับ ศูนย์หกเก้าครับ ครับ เสียงกับ ปูญาปูนิลการญาอัญญาวดีก็ได้เป็นศูนย์หกเก้าครับ วันนี้จะไปถวายประทัดครับ ปูเวศ ไปเบิ่งกันครับว่าสิได้โตไรครับเป็นเลขตัวเดียวกันบ่สิเป็น บัดนี้มาถวาย ประทัด อยู่วัด ธรรมคีรีธรรมครับ กับปู่เวสสุวรรณครับ ทั้งนั้นก็จะเป็นปู่พญานาคครับ ก็ได้ มาเบิ่งแล้วครับ ในมาสามโตแล้ว มาเบิ่งทั้งนี้อีก ครับปู่เวสครับ เป็นเลขสวยครับ แปดสามหกกับห้าห้าครับ สามหกกับห้าห้าครับ เลขซื้อง่าย ครับ แปดสามหกครับห้าห้าครับ
ดีไหนน้องวาวอ่ะ
ครับ ก็ได้เบิ่งแล้วเนาะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า บัดนี้ก็ เอาไปเป็นแนวทางกันครับ สีโศกสีมันกันแล้วแต่ดวงเด้อครับจับสลับกันก็ได้ครับ ครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับ สวัสดีครับ